Ooh, strawberry skies. Ooh, butterflies inside. Monday morning like a 1, 2, 3. Saw you laughing, didn't notice me. Your blue sweater, messy golden hair. I just froze, I forgot how to breathe. Math class doodles, hearts on my page. Wrote your name in a secret code language. Every glance feels like a sweet escape. Hope this daydream never fades away. Is magic? Maybe it's true. When you smile, my whole world turns pink and blue. Strawberry skies, candy high, heartbeats wild when you pass by. Wish I could say, hey, it's you I adore, but I'm just a girl you ignore. Strawberry skies, wonder why, falling hard like fireflies. One day you'll see this love I can hide and dance with me in the neon light. Lunchroom chaos, you're with the crowd. I sip my soda, trying to act proud. Whisper jokes with my bestie Sue, go talk to him. I just can't move. Playlist songs on repeat all night. Imagine slow dancing, holding you tight. Your Insta stories, I'm the first to view. This silly crush feels brand new. Is it magic? Maybe it's true. When you smile, my whole world turns pink and blue. Strawberry skies, candy high, heartbeats wild when you pass by. Wish I could say, hey, it's you I adore, but I'm just a girl you ignore. Strawberry skies, wonder why, falling hard like firefly. One day you'll see this love I can hide and dance with me in the neon light. Whoa, will this ever be real? Whoa, butterflies I can't conceal. Just one look, could you feel what I feel? Strawberry skies, make this dream a deal. Strawberry skies, I'm falling deep. Butterflies, neon lights, just you and me in strawberry skies.
นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านที่มาจากนครสวรรค์หรือคน เรสวน13 หางออกไปได้ 63 ออกไปได้ 865โอ้โหทำไปได้นะครับนี่มากันแล้ว คืนนี่แมนซิชนะ แมนยูก็ ปล่อยเชือกเพื่อไม่ให้แพเกยตื้นปีที่แล้วอย่างที่บอกไปครึ่ง จากอุตรดิตถ์ราชภัฏอุตรดิตถ์ราชภัฏกำแพงเพชรนะครับต่างๆมากมาย เป็นไอเดียเอ๊ะทำไงดีนะเอารถแมคโครมาลงครับ บัวสวยเอาโป๊ะมาวาง นั่นเองนะครับจากการบุญสร้างตะวันออกฝั่งจ่าน้องๆคือฝั่งตะวันตกนะครับนี่ครับมากันเรื่อยๆโรงเรียนแล้วซ้ายมือตรง นะครับ ตรงนี้เป็นอดีตสสเก่าด้วยนะเอาครับนี่ครับมาแล้วครับข้าวแกงพระบัวโรยหลายอย่างเลยครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใครหลายใจต้องกินหลายราชการนะครับย้ายมาบ้านเกิดก็ต้องมาไหว้ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองแห่งแรกของพิษณุโลก
นะครับ เปรียบเสมือนคล้ายวัดพระแก้วในมหาราชวังนะครับ
พระวิหารทอง
ตรงนี้เปรียบเสมือนว่าอย่างนั้น ทิ้งจักรยานยางรั่วครับ ซื้อรองเท้าไอดิดาสหมื่นกว่าวิ่งตามพี่ตูนดีนะครับไปซื้อชุดว่ายน้ำตามพี่โตโน่ เอาละครับมากันเรื่อยๆเนื้อถ้าซื้อชุดว่าย ที่สนามจันทร์ที่นครปฐมแต่ที่นี่นอนหนูกรันความหมายคือจันทนะไม้จันหอมนั่นเองนะครับเลี้ยวซ้ายกันมาครับขวามือเป็นบ้านพักป่าไม้เก่า100
พระราชวังจันทร์
กว่าปีอันนี้ก็100 กว่าปีเหมือนกันอันนี้ออฟกับไอซ์มา ไม้นะครับมองขึ้นไปคนแต่งชุดไทย
พระวิหารทอง
เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านกราบไหว้พระยืนปางห้ามญาติก่อนองค์นี้เป็นองค์จำลององค์จริงอัญเชิญไปรัชกาลที่3แต่พระคณิษฐาหรือพระเทพอย่าง คำว่าอัฏฐารสเนี่ยอัดแปลว่า8รสทศรสที่แปลว่า10นั่นคือ18ศอกแต่จริงไม่เสมอไปนะครับ18ศอกหรือ9เมตรนั่นเองแต่องค์นี้10เมตร52เซน ที่เราไม่สามารถเห็นได้นั่นประมาณ 10:25 น. 4 ล้านครับน่า เอาละ เอาละครับมากันนี้เขาบอกว่าอันนี้มีทางเท้าฮะปี ไปมา4อันนะครับนี่มากันเรื่อยๆแต่เจ้าเก่าได้เสียไปแล้วนะครับป้ากฐินลูกหลานก็ไม่ได้ทำต่อเมื่อก่อนป้ากฐินอยู่ตรงป่ากล้วยนะครับตรงโน้นนะครับใกล้ๆวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชมีร้านสองแควร้านริมน่านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาประตูมอนนะครับตรงนี้แต่ละร้าน ขวามือทำโดยท่านธวัชชัย และในหลวงได้พระราชทานไว้ให้ ฝั่งโน้นไม่จำเป็นไม่ต้องแวะเข้าไปเอาไว้ให้ทนายกับอัยการเข้ากันนะฮะเอาไว้ เข้ากันตอนนั้นเอาละครับมากันแล้วครับสะพานนเรศวรเดือนกันยามีเรือมาจอดสองลำตรงนู้นใต้สะพานนี้เป็นเส้นชัยพอเขาปล่อยเรือเสียงปืนดังปั้งคน แซงเข้ามาตีเข้ามาตีเข้ามาแม่ประดูเงินกับธนวัฒน์ธนวัฒน์กับแม่ประดูเงินเอากันจับหมด นี่ครับประเพณีของเมืองเราลอยกระทงครับเฮ้ย